ครับ ตามที่พลตำรวจตรีมนตรีสัมปุณานนท์นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีนโยบายในการที่จะ ขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับ โดยการแจ้งข้อมูลข่าวสารปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติด เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้สังคมปัจจุบันนั้นได้มีระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ระบบการใช้โทรศัพท์ทางแอปพลิเคชัน หรือทาง โทรศัพท์นะครับ จึงทำให้ ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มีนโยบายว่าจะหาวิธีการอย่างไรขอความร่วมมือจากประชาชน การแจ้งข้อมูลปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดนั้นในปัจจุบันนั้นจะใช้ โทรศัพท์ 191 แต่ปัจจุบันนี้ได้มีระบบโทรศัพท์นะครับ จึงได้ดำเนินการโครงการ Line แอดขึ้นมาครับ โดยที่สมาชิกนั้นสามารถที่จะเป็น เครือข่ายหรือเป็นเพื่อนครับ ระบบ Line แอดสามารถที่จะแจ้งข้อมูลปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดได้ โดยตรงสำหรับ Line แอดนั้นนะครับ มีการใช้สแกนแล้วก็เป็นบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดก็คือ @191cm เมื่อเข้าไปในเครือข่ายเชียงใหม่แล้ว สามารถที่แจ้งข้อมูลปัญหาอาชญากรรมยาเสพติด ปัญหาอื่นได้ตลอดนะครับสำหรับแอดมินนั้นนะครับ เนื่องจากว่าแอดมินเรามีจำนวนน้อยนะครับ แล้วก็ต้องปิดเป็นความลับ เพราะว่าผู้ที่แจ้งข้อมูลข่าวสารมานั้นจะเป็นผู้ที่เรียกว่าต้องการที่จะให้เจ้าที่ตำรวจไปช่วยเหลือนะครับ เราจึงนำข้อมูลที่ได้มานั้นเป็นความลับ และเราก็จะแจ้งไปยัง เจ้าที่ตำรวจหรือสถานีตำรวจพื้นที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหา แล้วนำผลการปฏิบัตินั้นนะครับ มาตรวจสอบหรือรายงานผลการปฏิบัติด้วย ก็จะเป็นการปัญหากันในการลดความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อที่จะให้ชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่มีอยู่ด้วยกันหลายล้านคนนะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนั้น เมื่อเดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ สามารถที่จะ โหลดหรือสแกนนะครับ เข้ามาเป็นสมาชิก เครือข่าย 191 หากท่านเดินทางไปท้องที่ไหนนะครับ ท่านได้รับความเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าที่ตำรวจ สามารถที่จะแจ้งเจ้าที่ตำรวจมาทางเครือข่าย 191 เจ้าที่ตำรวจเราก็จะไปช่วยเหลือ หรือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการทันทีนะครับ แล้วก็จะรายงานผลให้ทางผู้บัญชาทราบทุกครั้งที่มีการแจ้งข้อมูลมานะครับ จากที่ผ่านมานะครับก็มีการแจ้งข้อมูลมานะครับ ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับ 5,000 ประมาณ 5,500 ครับ ข้อมูลที่เราแจ้งเข้ามานั้น ก็เป็นข้อมูลที่แจ้งมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจราจรปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ปัญหา เกี่ยวกับการโจรกรรมปัญหา อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะสั่งการไปยังสถานีตำรวจ และก็เจ้าที่ตำรวจในการแก้ไขปัญหาทันทีครับ
เมื่อประชาชนหรือนักท่องเที่ยว ผ่านมาแล้วก็มาเห็นตรงนี้นะเห็นQR code หรือว่าเห็น ตัว แอปตัวไลน์นะฮะถ้าเกิดประสบเหตุหรือว่าต้องการที่จะมาเป็นเพื่อนเพื่อที่จะแจ้งเหตุแจ้งอะไรต่างๆ ก็สามารถสแกน QR code หรือว่าเพิ่ม นะครับเพิ่มตัวโน้ตนะครับเป็นเพื่อนเพื่อที่จะแจ้งเหตุได้นะครับ หลังจากที่เขาไปประสบเหตุไปเจออะไรมาปุ๊บเขาก็จะส่งภาพหรือว่าเสียงอะไรต่างๆเข้ามานะ ทางผู้ดูแลระบบก็จะประมวลเรื่องนะครับนำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อจะ ดำเนินการในขั้นตอนต่อไป นะครับ
ก็มันจะเป็นแอปพลิเคชันนี้เป็นทีมของแอปพลิเคชันนะครับเป็นทีมของแอดมินครับแล้วก็จะมา บริหารสั่งการแล้วก็สั่งการไปยัง เจ้าที่ตำรวจนะครับ เจ้าที่ตำรวจก็ลงไปแก้ไขนะครับ แก้ไขแล้วก็จะรายงานผลการปฏิบัตินะครับการรายงานปฏิบัติแล้วก็ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทันทีครับสำหรับ LINE แอดนี่มันจะมีค่าใช้จ่ายครับเนื่องจากว่าเราไม่มีงบประมาณนะครับ เราก็ได้รับงบประมาณจากสมาคมพรบรักษาความปลอดภัยในจังหวัดเชียงใหม่นะครับสนับสนุนในเบื้องต้นเนี่ยในการทำ LINE แอดตัวนี้นะครับก็เป็นประโยชน์แล้วก็มีสมาชิกเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าที่ตำรวจจังหวัดเชียงใหม่และประชาชนที่ให้ความสนใจนะครับเข้ามาเป็นเพื่อนสามารถที่จะแจ้งข้อมูลต่างๆได้นะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่บริเวณแยกรินคำเหตุการณ์ที่บริเวณ พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราได้รับแจ้งมาแล้วก็สั่งการไปยังหน่วยงาน โรงพักที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถที่จะแจ้งข้อมูลกลับมายังสถานีตำรวจยังตัวแอดมินนะครับยังแล้วผมก็ดำเนินการรายงานผู้บัญชาทราบครับก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนในการลดความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการแก้ไขปัญหาในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสถานีตำรวจในพื้นที่ที่รับผิดชอบครับ